โอเค ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ในวันนี้หนุ่มชาวไร่อย่างเลยเนี่ย วันนี้หนุ่มชาวไร่จัง
ใช่
รองเท้าไม่เปลี่ยนหรอ ยังว่าทำไมดูหนุ่มชาวไร่ไม่เปลี่ยนรองเท้า พี่เมย์ใส่รองเท้าไอ้เนี่ยเดินไปเดิน
รองเท้าฟองน้ำ
Lady and Gentleman แบ่งสีกางเกงใช่ไหม
เอาเถอะเดี๋ยวมันจะทำให้เวลาทุกอย่างมันชั่วโมงแรกมันจะน้อยไป ครบยังเอ่ยตามเพื่อนทีแล้ว โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใคร ฉันเดียวอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาดใคร
พี่เมย์ไม่เปลี่ยนรองเท้าค่ะ แล้ว พี่เหมย
ครบมา
โอเค พร้อม
นักเรียนทำความเคารพ
เมื่อวานได้ซ้อมต่อกันเยอะไหมหลังจากที่ครูสอน แล้วหาตัวเองเจอไหมครับ ในขณะที่ร้องเพลงหาเจอไหม ถ้าใครไม่เจอรีบหานะครับ <laughs> โอเคครับอะไรจากครูเปามาครับ มีอะไรนะครับ
ก็เดี๋ยวแยกไปตามห้องเหมือนเมื่อวานนะครับแล้วก็ ถึงแม้จะเป็นเพลงช้าเนาะก็เหมือนเดิมแต่ใครที่เรียนกับพี่จะรู้ว่าเพลงช้าก็ต้อง warm และต้องยิ่ง warm หนักกว่าด้วย สองคนนะ ที่มาแสดงว่าต้อง warm รอเนาะไม่งั้นจะเสียเวลาเยอะไป เพราะว่าจะได้แข็งแรงตั้งแต่ตอนนี้ โอเคครับของครูคนอื่น มีไหมหรือว่าแยกเลย โอเคครับแยกไปตามห้องเมื่อวานเลยครับเราเริ่มเหมือนเมื่อวาน
เราจะแยกไปเหมือนเมื่อวานตามจุดที่เราซ้อมนะครับตามห้องที่เรากำหนดไว้โอเค
เราก็อยู่ที่นี่
น้องไม่รองเท้า
เอาไมค์มาด้วยนะ
สูงอะค่ะ
ไม่ชินไม่ชิน
เรียงเหมือนเดิมครับเรียงเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่คนแรก แม็กครับ
อ๋อมีเพลงนะมี backing track ใช่ปะ เอาของครูหรือครูมิก ซ้อมหรือเปล่า
ซ้อม
แน่นะ
ซ้อมแต่มีตอนหลังๆอะหนูจำ
อ๋อได้เดี๋ยว
ไอ้ตรงท่าเนี้ย เริ่มข้างไหนหนูไม่แน่
อ๋อได้เดี๋ยวดูให้เนาะ ขอกินน้ำแป๊บ ไปวิ่งรอบห้องก่อนดีกว่าปะวิ่งยังเมื่อเช้า
ยังค่ะ
วิ่ง ห้องมันเล็กเนาะ5 รอบเดี๋ยววิ่งด้วย ฮึบ ฮึบ หนึ่งรอบ วิ่งยกขาสูง ยกขาสูง2 รอบ ฮึบ3 รอบทำไมวิ่งช้าจัง เร็วฮึบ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 4 รอบเอาวิ่งแล้วเอา5 รอบมากลางห้องวิ่งนี่ ยกขาไปข้างหน้า ยกปึ๊บปึ้งปึ้งปึ้งกระโดดปึ้ง ให้เหนื่อย ปึ๊บ ปึ๊บโดดซ้ายขวา อย่าน่าจะบุกบ้าน ปึ๊บปึ๊บโดดอีกแล้วยังเด็กเลยปึ๊บปึ๊บ ค่ะ เฮ้ย เหนื่อยนะ ฮะ ไม่ให้
ซื้อต่อ
เอาเลย โอเค
ยังไม่ได้ใช้นี่เนาะ
เหนื่อยไหม อ่ะ ลอง ทวนแบบไม่มีเพลงก่อนไหม ไม่มา โอเค อ่ะอันนี้1 2 3ตึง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  ปะปะปะตึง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 ฟึ่มถูกแล้วท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย ลอยไป ฮึบ
ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม
อันนี้เล่นเล่นอย่างนี้ได้นะ ได้นิดนึงอ่ะเขาได้แบบ ใช่ฮะต่อด้วย
กลิ่นไอสายฝนละอองพระพรม ชุ่มช่ำ
ดีมาก
เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตาม คิดถึงเธอ
แอน
ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ เป็นแก่คนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึง
มีเออด้วยเหรอ
ขอให้เออ
หนูเอาขาเข้าตอนก็ได้นะ
มาแก่คนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากัง
ดีมาก
จะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไป กับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ตึง ตึงตึงตึง เกลียดหัวฟ้าร้องเมื่อตอนที่ไม่มี เธออยู่
ตึงตึง
ปิดตาป้องหูไม่รู้ต้องซบใคร
ดีมาก
เมื่อไรเจอ
แอน
ฝนก็เท หัวใจก็เซเววานะ
ดีมาก
ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
เสียงเหนื่อยละ
ฝากความคิดถึงกลับไป กับฝนส่งถึงใครบางคนที่เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย เมื่อความคิดถึง
เดี๋ยวนะ เมื่อไปคำว่าถึง
เม
ง่ายกว่าเมื่อคืวาม
่อความคิดถึงมาพอคือฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนที่เธอได้รู้ว่า
อยู่กับที่ก่อน
ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
5 6 7แอนตื่นตื่นโอเคอันนี้จะปรับนิดนึง ตื่นตื่นชิดเลยตื่นแล้วค่อย ตื่นตื่นแล้วก็ตื่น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  โพสสวยงามอันนี้ขอตอนก้าวขอเป็นนี้ตื่นตะตื่นตะยกขาด้วย นะตั้งแต่นี้หนึ่งสองตื่นตื่นแล้วชิดตื่น
ตะตะตะ
ตื่นตะ
ตื่น
แรงๆได้ตะถึง โอเค แล้วก็ เดี๋ยวให้วิ่งอีกเพราะว่าเหนื่อย อันนี้มันมีผลกับการที่หนูร้องแล้วหนูรู้สึกว่าตัวเองเสียงสั่นไหมหรือว่าไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มันเหนื่อยจากวิ่ง
วิ่งใช่ไหมงั้นต้องวิ่งอีก <laughs> โอเคลองกับเพลงนะ
ได้ หนูเป็นพวกแบบ
เธอจากไปแล้ว เหลือเพียงความ อ้างว้
อยากเปลี่ยนมุมนิดนึงเราจะได้เห็นหน้าตัวเอง ดีไหม ถ่ายมาถึงไหม
น่าจะถึง
ด้านนี้ดีกว่าที่จะได้ดูได้หันด้านนี้ ได้ ถอยหลังลงมานิดนึง ดีไหมเราจะได้เห็นหน้าตัวเอง
ดีครับ
ถึงป่ะเดี๋ยวให้พี่ลากมาไหม
ได้แล้วครับ